สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกกลุ่มพวกผมจะมาวิเคราะห์ เร่งคลี่คลายคดีคนร้ายฆ่าเศรษฐีนีนะครับ หัวข้อที่ 1 วิเคราะห์ที่มามาตราและประมวลกฎหมายนะครับ การสืบสวน มาตรา2/1 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการสืบสวน เพื่อหาข้อเท็จจริง และรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อทราบว่าใครเป็นผู้กระทำผิดนะครับ การจับกุมมาตรา 78 เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามติดตามตัว นายเอ็มซึ่งเป็นผู้สงสัยในคดีนะครับ การรวบรวมพยานหลักฐานมาตรา 131 มีการตรวจยึดรถยนต์ของเหยื่อที่ถูกนำไปจอดทิ้งไว้ในป่า ซึ่งถือเป็นพยานหลักฐานสำคัญในคดีนี้ครับ
ต่อมานะครับหัวข้อที่2นะครับ การยกตัวอย่างนะครับผม 2.1 นะครับผมการสืบสวนสอบสวนนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการสืบสวนเพื่อหาตัวผู้ร้าย ที่ อาจจะเป็นคนฆ่านายเอ็มหรือมีการตรวจสอบความเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นในคดี 2.2 นะครับ การรวบรวมพยานหลักฐาน มีการพบรถยนต์ของเหยื่อที่ถูกนำไปจอดทิ้งไว้ในป่า ซึ่งถือเป็นพยานหลักฐานสำคัญและเจ้าหน้าที่ได้มีการ ลาก รถดังกล่าวไปตรวจสอบ 2.3 นะครับ ตัวอย่างการสืบสวนสอบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการสืบสวนจากบุคคลใกล้ชิดของนายเอ็ม และตุ๊กตุ๊กเพื่อหาข้อมูลและแรงจูงใจในการก่อเหตุ 2.4 นะครับ มีการพบ รถยนต์ของเหยื่อที่ชายคนหนึ่งนำไปจอดทิ้งไว้ในป่าและ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการลากรถดังกล่าวไปตรวจสอบทาง นิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นกระบวนการตรวจสอบพยาน หลักฐานอย่างหนึ่งครับผม
ส่วนหัวข้อที่ 3 นะครับ วิเคราะห์และสรุป 3.1 สถานะผู้ต้องสงสัย มีการยืนยันว่ามีการจับกุมนายเอ็ม นั้นไม่เป็นความจริง และยังไม่มีการแถลงข่าวใดๆ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ 3.2 ความสัมพันธ์ผู้ต้องสงสัยและเหยื่อ นายเอ็มเป็นคนขับรถส่วนตัวของเหยื่อ และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน แรงจูงใจไว้ใจการก่อเหตุน่าจะมาจากปัญหาทางการเงินของนายเอ็มครับ 3.3 ผู้ร่วมก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่า อาจมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่า1คน โดยเฉพาะในประเด็นเงินที่หายไป และมีการเพ่งเล็งไปที่ผู้หญิงที่ปรากฏในรถนายเอ็มด้วยครับ
3.4 นะครับผม รถของเหยื่อของ นายเอ็มนะครับ ได้นำรถไปขายต่อให้ชายคนหนึ่ง ซึ่งภายหลังทราบเรื่องคดีฆาตกรรมจึงตกใจและนำรถไปจอดทิ้งไว้ในป่าก่อนจะแจ้งตำรวจ รถคันนี้ถูกลากไปตรวจสอบเป็นพยานหลักฐานสำคัญ 3.5 นะครับ ปัญหาทางการเงินของนายเอ็ม มีข้อมูลจากครอบครัวของผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อตุ๊กตุ๊กว่านายเอ็มได้นำเงินของเธอไปลงทุนแต่ไม่สำเร็จ ทำให้คาดว่าเขามีปัญหาด้านเงิน 3.6 นะครับ การดำเนินคดีคาดว่าอาจจะมีการ พัฒนาของคดีใหม่ๆ และอาจมีการจับกุมผู้ต้องหา ที่น่าสงสัยในเร็วๆนี้ครับผม กลุ่มพวกผมจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ